รุ่นเล็กครับ
Enduro ไม่เกิน สองร้อยสามสิบ ซีซีบวกได้
ดูรุ่นใหญ่แล้วมาดูรุ่นเล็กกันบ้าง
เน้นย้ำนะครับ รุ่นต่อไป
มาเกาะติด
ได้แค่ Enduro ไม่เกินไม่เกิน สองร้อยสามสิบ ครับ สามร้อย บวกไม่ได้ สองร้อยห้าสิบ ไม่ได้ เอากันให้ตรงปกด้วย ไปดูรายชื่อ ไปดูรายชื่อ สี่สิบห้า สี่สิบห้า ทีมงานชัตเตอร์ครับ พิชยาวลิตใช่ไหม เบอร์สี่ห้า หนึ่งห้า สุภวุฒิโชกุลครับ ลงกึ่งชักปลาหนองกระแบกจีนแน่นอน สี่ศูนย์หนึ่ง ครับ ทวีชัยวงศ์สุวรรณเฮียตู้สอนุยลูกชายช่างแหม ห้าสิบหก น้องนุ่นครับแล้วแต่คนโตช่างมดอายุใน แปดแปดแปด ครับ แชมป์จากสนามนวภพด้วยพาทินตึกหากิจหมายเลขหกพันโทมีชำนาญเก้าหนึ่งหนึ่งครับ เอกชิชนุพงศ์บางทองเอาละรู้เรื่อง รู้เรื่อง โอ้โห รับถ้วยรางวัลด้วย วี ไอ พี วี ไอ พี สี่สิบ ปี แข่งเสร็จรับถ้วยเลย แข่งเสร็จรับถ้วย จะได้ตรวจสอบถ้วยรางวัลเงินรางวัลได้ครบยังไงกันหรือเปล่า แข่งเสร็จรับเลย ไปดูกันที่ว่า แปดแปดแปด ทีมงานผู้จัดการเหี่ยวจะทำได้หรือไม่ได้ ยินดีต้อนรับเฮียตู้แล้วก็ซอนุ้ยด้วย โอ้ไอ้เพื่อนรักหักเดียวครับพันโทมีชำนาญสีจานตามกิติภูขึ้นก่อนเลย เอาแล้วฉายกันแล้วฉายที่นี่ฉายวันนี้ฉายแน่นอน
ไอ้ยีแข่งไปยังอ่ะ
ซึ่งบังคับข้างหน้าเนี่ย
รุ่นเล็กครับ
ตอนนี้มันมีรถแค่ห้าคันเอง ถ้าห้าคันเนี่ยมันจะวิ่งไม่ได้นะครับ ให้ไปสมัครกันด้วยสักหกเจ็ดคัน
เราดูรุ่นเล็ก
อ้าว แอนดูโร สองร้อยสามสิบ ก็บวกได้
นะ
ตามที่ผู้จัดได้แจ้งมานะครับ ตามที่ผู้จัดได้แจ้งมา มีใครเพิ่มเติมอะไรยังไงเดี๋ยวจุดรับสมัครนะครับ
ดูว่า
วอบอกได้เหี่ยวกันด้วยนะครับ วอบอกได้เหี่ยวกันด้วย เพราะตอนนี้มันแค่ห้าคันเท่านั้นเองนะครับ
เออ มานี่ดิ
ไปกันแล้วพันโทมีชำนาญขึ้นไปก่อนเลยจากจันทบุรีตามมาด้วยยอครับแชมป์นวภพอันดับที่สามโชตินุชัยวงทองอันดับที่สี่โชคดีครับ หนึ่งสองสามสี่ครับหนึ่งสองสามสี่ โอ้โหมอแกนได้เก้าสิบสามที่มอแกนด้วย ไปไปแล้วนะครับรอบนี้แม่วันนี้พันโตจัดรถมาได้ดีจริงๆไอ้ตองแปดก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วหมอผมที่เหมือนบิ๊กจอนทำอะไรพันโตดูชำนาญไม่ได้ที่สามเอสเคครับที่สี่โชกุนครับ อ่ารุ่นที่หกขออนุญาตข้ามก่อนแต่ถ้ามีใครเพิ่มเติมเพิ่มได้ เดี๋ยวถ้ารุ่นที่หกเพิ่ม รุ่นต่อไปหกสิบห้าต้องรอแป๊บนะพักเบรกให้เด็กๆห้านาที รุ่นที่หกรุ่นที่หกขออนุญาตพักก่อนแต่จัดจัดเปลี่ยนให้แน่นอนเพราะตอนนี้รถห้าคันวิ่งไม่ได้ขอสักหกเจ็ดคันเถอะนะมีใครสมัครเพิ่มเติมไหมรุ่นที่หกจะได้แข่งกันได้นะครับถ้ามีใครเพิ่มเติมก็ให้รีบไปลงชื่อและแจ้งกันมาด้วยเรื่องนี้ ตอนนี้ผู้นำครับตัดไปที่ผู้นำไม่มองไกลกูจะเดินไม่ก่อนนะแป๊บเดียวมาแล้วไอ้แชมป์นวภพมันแซงผ่านเพื่อนโทงมาแล้วจะเป็นรอบท้ายๆด้วยยังไงผมก็ไม่แน่ใจแข่งขันกันทั้งหมดสี่รอบสนามครับมินเมกครับ มากันแล้วแปดแปดแปดครับแรกกำลังจะเข้าเส้นชัยเรียบร้อยพาทิตย์เป็นจุดต่อแปดเข้าไปก่อนครับ ตามด้วยหนึ่งห้า พันทองมีชำนาญครับ อันดับที่สามคันนี้ไม่น่าใช่ ที่สามต้องไปเป็นเก้าหนึ่งหนึ่งครับ เอส เค พุทธพงศ์มังทอง สี่สี่หนึ่งห้า สุภวุฒิพุ่มประกอบ นี่ที่สี่เข้าไปแล้ว รอที่ห้า ที่ห้าเอาแล้วที่ห้าอยู่ที่พี่เฟรมกับลูกชายช่างแหมฮะพี่เฟรมกับลูกชายช่างแหมใครใครเฟรมเรียกที่จะเข้าในลูกชายช่างแหมขึ้นนอกวัวแสกขึ้นเนินนี่แหละเรียบร้อยพี่เฟรมหมูแอ อ้าวหมดช้อยเก็บขาด โอ้พะโล้ยายนงเลยไอ้หมอแกนขึ้นมาเออเอากันแล้วที่ห้าเปลี่ยนไปเป็นสี่ศูนย์หนึ่งโอ้ มาได้สี่ศูนย์หนึ่งมาเอาที่ห้าเร็วเร็วไอ้มอร์แกนไปอยู่ไหนวะเนี่ยอ้าวอย่างนี้อีกของเดียวมอร์แกนเก้าสิบสามไปอยู่ที่หกเออและที่เจ็ดพี่เฟรมพะโล้ยายนง เรียบร้อย เจ็ดพันเจ็ดอันดับ ไปฟังผลจากเจ้าหน้าที่เช็ครอบชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งครับ